ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย
소환사 한 명이 게임을 종료했습니다.
โอ้ยมาเวทเต็มเลย โดนดึงแน่ แฟดดึงไม่โดน โอเค เทสแฟด อุ้ยในล่างโคตรโล สวย เฟิร์สบัตรละ ถ้าไม่กลับเดี๋ยวผมไป เรียบร้อย ในล่างดับเบิลคิว ผมเจอแบรนด์ป่าวะ ติดเมตาจัดเลยตอนนี้ เอ้ย แป๊บนึงต้องเอาบูอยู่ เอ้ย แบรนด์ท็อป ผมแก๊งได้เนี่ย สวนได้ สตัน สวย หนีไป สวย เอาเวฟมา ดับเบิลคิว แถมวอร์ด เวฟชนพอดีเลย จริงๆผมว่าแบรนด์เล่นแบบฟูลเคลียร์น่าจะดีกว่านะ เวล3แก๊งมันก็ได้แหละ แต่เมื่อกี้มันเหมือนจะฝืนไปหน่อย กลางโซโล่คิววะ ผมเอาของก่อนดีกว่า ได้มา2คิว ไอเทมป่าต้นเกมตอนนี้ดอลันเบดโคตรดีเลย เฮ้ย แบนล่าง ตั้งแต่บัฟมานี่คือออกต้นเกมดีมาก เลนล่างดันลึกน่าจะยาก ยังไงท็อปเลน โอ้โห มันได้สแกนเนอร์คาป้อมเลยวะ นี่เพิ่งจะต้นเกมมาเนี่ย 5 นาทีนะซัด ถ้าเลทเกมจะขนาดไหน
당했습니다.
เลนล่างโดนดึงเข้าป้อม แบนเดินเข้ากลางคาตามันเห็นป่ะเนี่ย เดินผ่านตรงเนี้ย โอ้โห จบละ <laughs> แกงอย่างนี้ก็ได้ รอมันโดดไปก่อน
아군이 당했습니다.
โอเค โดดไปแล้ว no flat โอเค แบนเวล5นี่ โอ้โห ยืนหลังมินเนี่ยนวะ มันใช้พลังมินเนี่ยน ยังไง เลนกลาง สกาเนอร์มาโลม แอดยิงอันติมา โอ้โห เต็มเต็ม เรียบร้อย โดนดึงอีก เชนซีซี มันมีโดดไหมเนี่ย เฮ้ย มันโดด เฮ้ย อย่าบอกว่ารอดอ่ะ
아군이 당했습니다.
เอาแบนแทนก็ได้มั้ง
미쳐 날뛰고 있습니 다.
โอ้โหฟิตแม่งรอดเฉย สกาเนอร์ตายปะเนี่ย อ้าว ยังไม่กลับอีกเหรอเรา โอ้ ผมตายวะ <laughs> มันมาหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เพื่อนเราก็มาละ แอดเก็บหมด ยิงยับ จิ้วจิ้ว อุ้ย หลบดึงด้วย ยัดแค่ โคตรผิว อ้าว อุ้ย แอดอันติ สวย เฮ้ย อีกไหน อีกไหน สวย
적이
ฟิตกระโดดไปแล้ว
중입니다.
โน นาซัตกี่สแต็กแล้วเนี่ย 200 สแต็ก รอมาดิ ทันเปล่าวะ ทันไหม อืม
적이 미쳐 날뛰고 있습니다.
เรียบร้อย บอสเกิด ไม่เข้าอ่ะ โอ้ย โคตรแรง ตายปะเนี่ย
포탑이 파괴되었습니다.
นาซัตมันได้เฟิร์สป้อม โอ้โห เอาของก่อน เอาของก่อน เอ้า โห ใจเย็นนี่ป้อมนะเพื่อน โอเค ผมได้ชาร์จดาว 750 นาซัตมันแบบดุดันเกินว่ะ อันติอันติอันติ โดน เดี๋ยวนะแต่มันมีนาซัดว่ะเพื่อน โอ้โหนัดเดียวเวนแตกเลย
아군이 당했습니다.
เราสู้ได้เนี่ย โอ้ถึกเกิน
도저히 막을 수 없
ได้ปะ
제압되었습니다.
ได้ปะ มันถึกอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ย
Double kill. Triple kill.
โอเค triple kill แบนบอท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ได้ปะ โอเค อุ้ย อะไรอะไรแบรนด์ตรงนี้มันมีวอร์ดแน่เลย นั่น ผมไปเวทเลสมันดีกว่า เฮ้ยช่วยสกาเนอร์ก่อน ดึงมาเลยเพื่อนเดี๋ยวจัดการให้ เพื่อนเพื่อนมารับเต็มเลยไม่ต้องกลัว
미쳐 날뛰고 있습니다.
บอกเลยนะซัดก็นาซัดเถอะละลาย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรน่ะเกรงใจป้อมกันหน่อยเฮ้ย เฮ้ยผมมันตีไม่โดน เออแฟดเลยแล้วกัน อืม ไม่ตายด้วย
Double kill.
ฆ่ามันเพื่อนไม่มีอะไรละ สวย ย้ายมันกลับ ตัวแตก นี่มีตัวมามีตัวมาเห็นเพชรวิ่งมาเมื่อกี้ ผมเดินมาซ้อนอยู่ น่าจะมาเยอะนะ <laughs> แอบแอบ ดึงมาดึงมาสักตัวเพื่อน
포탑을 파괴했습니다.
นั่นแหละ โอเคคาตาเริ่มไหลละ ฟิตฟิตฟิต <laughs> ตัวแตก โอ้โหนัดเดียว แม่งโคตรแรงอะเกมเวลามันเกิดอะ
포탑을 파괴했습니다.
적의 억제기를 파괴했습니다.
ตีนี้อยู่เพื่อน อุ้ยคาตามันไหลวะ โอ้อันติ นี่ แรนตัวเดียว โอ้ยโดนสตัน ผมว่าเราจบเลยดีกว่า ไม่ต้องละหลอดโดมินิก <laughs> ชื่อ